แต่ทีนี้คำถามก็จะกลับมาที่พรรคประชาชน
ครับ
ว่าพรรคประชาชนก็เห็นอยู่แล้วว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสวและสวก็จะเลือกกกต.ซึ่งจะทำหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งและการทำประชามติที่จะเกิดขึ้นพรรคประชาชนก็ยังไปโหวตให้คุณอนุทินเข้าไปสู่อำนาจรัฐโอเคต่อให้คุณอนุทินไม่มาเป็นนายกเนี่ยสวชุดนี้ก็จะยังอยู่และเขาก็จะยังเลือกรับรอง ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่อไปแต่พอเขาได้เข้าไปสู่อำนาจรัฐเขาไปคุมมหาดไทยด้วยไปคุมกลไกอื่นๆด้วยก็เท่ากับว่าพรรคประชาชนเนี่ยไปติดปีกให้กับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า
คือถ้าจะตอบคำถามนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปการตัดสินใจตั้งแต่ต้นเรื่องการโหวตนายกนะครับเพราะว่า ความจริงต้องบอกว่าการตัดสินใจวันนั้นเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2ขั้น ขั้นที่1ก็คือว่าพรรคประชาชนจะใช้เสียงของตัวเองในการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกนายกคนใหม่หรือไม่ เพราะว่าแน่นอนถ้าในขั้นตอนแรกนี้มันมี2ทางเลือกทางเลือกที่1ก็คือไม่โหวตให้ใครเลย ในเมื่อเราไม่ได้มีแคนดิเดตนายกของเราที่สามารถตั้งรัฐบาลได้ในเมื่อไม่มีแคนดิเดตนายกคนไหนที่เราคิดว่าตอบโจทย์ สิ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับประเทศก็ไม่ต้องเลือกใครเลยนะ หรืออีกแนวหนึ่งซึ่งเป็นแนวที่พรรคเลือกเดินคือการบอกว่าพรรคเรียกร้องมาตลอดให้มีการยุบสภาตั้งแต่1วันหลังจากที่คลิประหว่างคุณแพทองธารกับคุณเซนหลุดออกมาเพราะเรามองว่า ในมุมหนึ่งเราก็อยากจะให้ผู้นำณเวลานั้นรับผิดรับชอบทางการเมืองแต่ในมุมหนึ่งเราเห็นว่าถึงแม้มีการเปลี่ยนตัวนายกเนี่ย ไม่ว่านายกคนใหม่จะชื่ออะไรพรรคร่วมรัฐบาลจะเป็นองค์ประกอบอย่างไรเนี่ยก็ไม่สามารถมีความชอบธรรมทางการเมืองหรือมีเสถียรภาพที่จะแก้ปัญหาได้นะครับดังนั้นเรามองว่าดีที่สุดคือควรจะคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วก็ยุบสภาแต่เราเรียกร้องมา 2-3 เดือนตั้งแต่วันที่คลิปหลุดจนมาถึงวันที่คุณแพทองธารถูกวินิจฉัยพ้นจากตำแหน่งก็ไม่มีท่าทีว่าผู้ที่มีอำนาจในการยุบสภาจะยุบสภานะครับ แม้กระทั่งวันที่คุณแพทองธารหลุดจากตำแหน่งเนี่ยก็จำได้ว่าคุณภูมิธรรม ก็ แถลงข่าวว่าจะเดินหน้าตั้งรัฐบาลต่อนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่มีการ ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องในการยุบสภาเราก็เลยมองว่าถ้างั้นโจทย์ของเราคือเราจะใช้เสียง140กว่าเสียงของเราเพื่อพยายามจะทำอะไรบางอย่างให้การยุบสภาเกิดขึ้นโดยเร็วหรือไม่นะครับก็เลยนำมาสู่เงื่อนไขเรื่อง MOA และในเมื่อเรามองว่าอยากให้มีการยุบสภาเร็วแล้วเนี่ยเราก็พ่วงเรื่องการปลดล็อกการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปด้วยเลยนะครับจะได้มีการทำประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญรอบแรกพร้อมกับการเลือกตั้งนะครับแต่นั้นเนี่ยมันต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า เราอันนี้ก็วิจารณ์กันได้นะครับในพรรคก็เห็นต่างกันเยอะแต่อย่างแรกคือว่า เราควรจะทำอะไรไหมหรือเราควรจะอยู่เฉยๆนะครับ ส่วนข้อที่2ตามมาว่าถ้าจะทำอะไรเนี่ย พอเราเปิดเงื่อนไข MOA ไปแล้วท้ายสุดมี2กลุ่มมาตอบรับเนี่ย เราจะไปฝ่ายไหนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคำถามที่คุณเค้กถามเมื่อสักครู่ว่าการเลือกแบบนี้เป็นการเหมือนกับไปติดปีกแค่กับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า ในมุมกลับกันถ้าวันนั้นไปเลือกพรรคแดงก็จะเจอคำถามนี้เช่นกันว่าเป็นการติดปีกให้กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า และอย่างเมื่อวานประเด็นที่คุณรังสิมันต์อภิปรายนะครับก็จะเห็นว่าแน่นอนเป็นการอภิปราย หลายบุคคลที่อยู่ในครม.ของคุณอนุทินด้วยนะผมว่าผมพูดชื่อได้เพราะก็ถูกอภิปรายแล้วอย่างคุณธรรมนัส
อืม ค่ะ
ที่มีการตั้งคำถามแล้วตอนนี้เป็นรองนายกเนี่ย แต่ว่าถ้าวันนั้นเลือก กลุ่มแดง ก็มีข้อกล่าวหาตรงนี้เหมือนกันนะครับอย่างเรื่องที่ดินความจริงถ้าย้อนฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคประชาชนก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ดินเราก็แน่นอนในมุมนึงก็วิจารณ์เรื่องเขากระโดง แต่ในมุมของขั้วแดงก็มีเรื่องของที่ดินที่เขาใหญ่ที่ก็ตั้งคำถามอยู่เหมือนกันดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าไปทางไหนเนี่ยมันจะเจอข้อครหานี้หมด นะครับ ถามว่าทำไมวันนั้นไปสายน้ำเงินนะครับถามว่าเป็นเพราะว่าไว้ใจน้ำเงินมากกว่าไหมเป็นเพราะว่าคิดว่าคดีของน้ำเงินมันน่ากังวลน้อยกว่าหรือเปล่าไม่ใช่ ท้ายสุดเป็นเรื่องตัวเลขล้วนๆปัจจัยชี้ขาดคือเรื่องตัวเลข เพราะว่าวันที่2กลุ่มมาตอบรับข้อเสนอเนี่ยณวันนั้นนะครับ ขั้วน้ำเงินเนี่ยรวมเสียงมาประมาณ140กว่าสส
อืม
นะครับผมเข้าใจว่าวันนี้มีเพิ่มเข้าไปเราก็เห็นตรงนั้นแต่ขั้วแดงนะตั้งแต่วันนั้นนะ มีสสรวมกัน200กว่าคน นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราถามว่ากลุ่มไหนมีความเสี่ยงกว่ากันที่ถ้าเราโหวตให้แล้วจะกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแล้วเราควบคุมไม่ได้เลยเนี่ย ฝ่ายแดงก็ดูมีความเสี่ยงมากกว่าแล้วยิ่งมาถึงวันนี้ที่หลายคนจากพรรคแดงมาบอกว่า ไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขรัฐบาลเสียงข้างน้อยทั้งนั้นที่วันนั้นตอนที่มาตอบรับ MOA ก็ยืนยันว่าจะทำผมก็อยู่ในห้องประชุมยืนยันว่าก็จะคงสถานะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำไอ้ความกังวลใจของเราว่าไม่ว่าเลือกฝ่ายไหนเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่แต่ละฝ่ายจะเติมเสียงไปเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแต่ในฝั่งน้ำเงินเนี่ยอย่างน้อยมันเริ่มต้นด้วยตัวเลขที่ต่ำกว่า แล้วข้อเท็จจริงในเชิงตัวเลขณเวลานี้ก็คือว่าตราบใดที่พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยยังคงเอกภาพของสสพรรคตัวเองไม่ได้บอกว่าต้องเอกภาพร่วมกันด้วยนะ
อืม
อย่างน้อยคงเอกภาพของสสพรรคตัวเองไว้เนี่ย ยังไงเนี่ย140พรรคประชาชนบวก140พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็น 280ยังไงก็
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งจะเติมแค่ไหนก็ไม่ถึงกึ่งหนึ่งอยู่ดียังไงก็ต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะดังนั้นมันก็เลยมาเช่นนี้นะครับแต่พูดแบบนี้เมื่อเลือกทางใดถึงแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะปฏิเสธความรับผิดชอบในการตรวจสอบกรณีเหล่านี้นะครับแล้วผมก็พูดมาตลอดว่า
อืม
กลไกการตรวจสอบของสภาที่เราจะใช้เนี่ยก็มาตรฐานเดียวกันกับที่เราเคยตรวจสอบรัฐบาลคุณเศรษฐาคุณแพทองธารก็ไต่ระดับไปอย่างพรุ่งนี้ก็มีกระทู้สดเรื่องถนนยุบนะครับที่สามเสน ซึ่งก็จะมีคำถามที่ อันนี้น่าจะพูดได้สสเราก็เตรียมไว้ซึ่งก็เป็นคำถามที่ก่อนหน้านี้คุณอนุทินพอสื่อถามแล้วเดินหนีเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็หวังว่าพรุ่งนี้คุณอนุทินจะมาที่สภาแล้วก็ตอบคำถามนี้ดังนั้น เราก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านด้วยมาตรฐานเดียวกันแต่ผมคิดว่าคำถามที่ถามมาว่าการที่เราเลือกสีน้ำเงินทำให้เหมือนเราไปติดปีกให้เขามีอำนาจทั้งที่เขามีคดีพัวพันอยู่หรือเปล่าเนี่ยคำถามนี้เราก็จะถูกถามเหมือนกันถ้าเราเลือกสีแดงในวันนั้น
อืม
มันก็เลยกลับมาถามว่า เราตัดสินใจ ตอนแรกสุดเนี่ยที่จะทำอะไรบางอย่างกับเสียงสสของเราเนี่ยแน่นอนประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าถูกหรือผิดแต่ มันต้องย้อนกลับไปตรงนั้นมากกว่ามาถามว่าเลือกสีไหน
อืม เหตุผลหลักก็คือดูว่าโดยตัวเลขแล้วจะสามารถทำให้การยุบสภาเกิดขึ้นจริงใน4เดือนทางไหนที่จะเป็นไปได้จริงมากกว่า
คือเราดูตัวเลขในมุมว่าตัวเลขแบบไหนหรือว่าเลือกทางไหนที่จะทำให้มันในเชิงตัวเลขเนี่ยเรามีโอกาสที่จะควบคุม
อืม ค่ะ
ให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยนั้นเนี่ย
อืม
รักษาสัญญาตามเงื่อนไข MOA ได้มากที่สุด
ทีนี้มาสู่การ ข้อตกลง MOA แล้วก็คือเรื่องหลักเนี่ยนอกจากยุบสภา4เดือนก็คือการเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าอ้างอิงตามไทม์ไลน์ที่คุณผลิตอภิปรายเมื่อวานเดือนนี้ตุลาคมเนี่ยค่ะมันจะต้องพิจารณาวาระหนึ่งแล้วซึ่งไอการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยมันคือการเพิ่มหมวด
ครับ
15/1 เข้าไป
อืม
คือวิธีการที่เราจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อเอาไอวิธีการเนี่ยไปถามประชามติที่จะเกิดขึ้น
ครับ อืม
ทีนี้ไอตัววิธีการเนี่ยถ้าพูดหลักๆอะค่ะมันติดปมใหญ่อยู่ก็คือเรื่องของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
คนก็กลับมาถามอีกว่าทำไมตอนนั้นไม่รอให้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญออกมาก่อนใจร้อนไปไหมในการตัดสินใจโหวตค่ะ
คือต้องบอกว่า ปัจจัยในการตัดสินใจว่าจะ โหวตอย่างไรเนี่ยไม่ได้มีปัจจัยแค่เรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวความจริงวันนั้นในพรรคก็มีการพูดคุยว่าถ้าเราเอาปัจจัยเรื่องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเรารอถึงวันที่10กันยาก็อาจจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นแต่มันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเรื่องของความคาดหวังของประชาชนด้วยว่าต้องการให้มันมีความชัดเจนเรื่องการโหวตนายกที่มันก็พรรคก็ต้องมาคำนึงถึงด้วยเช่นกันนะครับแต่ท้ายสุดแล้ววันนั้นเนี่ย เราก็ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยออก เราก็คิดว่า ตัว MOA ที่เราวางไว้เนี่ย มีการรองรับฉากทัศน์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญได้ เพราะว่า ต้องถามว่าวันนั้น สมาชิกสภาที่ยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญถามว่าอะไร
ทำประชามติกี่ครั้ง
ถามว่าทำประชามติกี่ครั้ง ดังนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็ออกได้แค่ว่าทำ2หรือทำ3ใช่ไหมครับเราก็เลยเขียนใน MOA ถ้าไปดูว่าถ้าต้องทำ3 MOA เงื่อนไข MOA ต้องเป็นอย่างไร ถ้าต้องทำ2เงื่อนไข MOA ต้องเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าฉายภาพไปเห็นชัดคือถ้าวันนั้นบอกว่าต้องทำ3เนี่ย ก็คือ มีแค่ขั้นตอนที่ว่าครม.ก็ต้องทำประชามติเพื่อถามประชาชนว่าเห็นด้วยการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่คำถามเดียว แต่ถ้าเป็น2เนี่ย หรือว่า2รอบที่อาจจะมีครั้งที่1ครั้งที่2จาก3ครั้งมารวมกันเหมือนที่ออกมาในคำวินิจฉัยศาลเนี่ยก็คือเดินหน้าเพิ่มแก้รัฐธรรมนูญหมวด 15/1 ก่อนแล้วก็ไปทำประชามติหลังจากผ่าน3วาระ จากนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเราก็รองรับทั้ง2คำตอบไว้แล้ว แล้วตรงนี้ความจริงก็พูดคุยกับทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยด้วยตอนที่มีการเจรจาเรื่องTOR เรื่อง MOA ว่าประมาณนี้เป็นการรองรับทุกฉากทัศน์แล้วหรือไม่ ก็ไม่มีใครทักท้วงนะครับไม่มีพรรคไหนทักท้วงนะว่าระวังนะเดี๋ยวจะมีคำตอบอื่นออกมานะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ในวันนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะเขียนให้มันรัดกุมที่สุดแต่ปัญหามันก็เกิดขึ้นจากการที่ว่าศาลรัฐธรรมนูญไปตอบเกินคำถาม นะครับแล้วมันก็เลยสร้าง ความ ไม่ชัดเจนอยู่ทุกวันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องวิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญตรงๆนะว่าเราก็ไม่เห็นด้วยกับทั้งกระบวนการที่ไปตอบเกินคำถามและความจริงตัวเนื้อหาสาระด้วย ผมคิดว่า ตัวเนื้อหาสาระที่วินิจฉัยออกมาและเหมือนจะเป็นการปิดประตูสู่สสรเลือกตั้งเนี่ย มันก็ เป็นการวินิจฉัยที่ขัดกับหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยว่าท้ายสุดอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนก็ควรจะมีส่วนในการมีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าต้องการจะมีสสรแบบไหน
อืม
นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันขัดกับคำวินิจฉัยศาลเองด้วยในปี 64ที่บอกว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องเรียกร้องให้คู่สัญญาของเรา ซึ่งในวันนี้คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ย แม้ว่าคำว่าสสรเลือกตั้งเนี่ยอาจจะไปต่อได้ยากนะครับถ้าเกิดว่าคำวินิจฉัยมันเป็นเช่นนี้เนี่ย แต่คุณก็ต้องยึดเจตนารมณ์ที่อยู่เบื้องหลังคำว่าสสรเลือกตั้งนะครับก็คือการพยายามเพิ่ม การมีส่วนร่วมของประชาชนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
อืมแต่ทีนี้เดี๋ยวคาดว่าน่าจะเริ่มพิจารณาแล้วใช่ไหมคะใน
วาระที่1จะเป็นวันที่
เดือนนี้
14-15 ตุลาคม
อือหือ
ครับ
เท่าที่เราเห็นตามหน้าข่าวก็คือมี3โมเดลจาก3พรรคการเมืองซึ่งแตกต่างกัน
ครับ
ซึ่ง ถ้าตามมารยาททางการเมืองร่างของพรรคภูมิใจไทยน่าจะเป็นร่างหลัก หรือเปล่า
ก็ พูดยากว่าธรรมเนียมปฏิบัติเป็นยังไงเพราะมันไม่ใช่หนึ่งคือมันไม่ใช่
อืม
หนึ่งคือมันเป็นที่ประชุมร่วมของรัฐสภา
ค่ะ
สองคือมันไม่ใช่ร่างของครม.ด้วย
อืม
ดังนั้นมันก็คือถ้าพูดง่ายเป็น3ร่างของ3พรรคการเมือง
ค่ะ
ก็แล้วแต่ว่าเราคิดว่าธรรมเนียมปฏิบัติควรจะเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมครับพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลก็ใช่แต่ถ้าเอาจำนวนเสียงพรรคประชาชนก็มีเสียงสส เยอะที่สุดนะครับมันก็พูดยากครับแต่เอาเป็นว่าผมคิดว่าไม่ว่าถ้าพูดในเชิงกฎหมายเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าร่างไหนถูกกำหนดเป็นร่างหลักเนี่ยท้ายสุดตราบใดที่มันมีการรับหลักการทั้ง3ร่างไปเนี่ย ถ้าพูดตรงๆมันคาดไม่ได้ต่างกันมากคือท้ายสุดตราบใดที่รับ3ร่างเนี่ยไม่ว่าร่างไหนเป็นร่างหลักเนี่ยคุณก็สามารถไปแก้ให้เปลี่ยนไปเหมือนอีกร่างหนึ่งที่ไม่ใช่ร่างหลักก็ได้เหมือนกันครับ
อืมก็ถ้าสรุปอย่างคร่าวๆเลยร่างของพรรคประชาชนกับร่างของพรรคเพื่อไทยมันจะมีขั้นตอนที่ให้ประชาชนเลือกอยู่แล้วก็รัฐสภาเลือกอีกที
ครับ
แต่ร่างของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นการสมัครเข้ามาและรัฐสภาเลือกเลย มันจะต่างกันตรงนี้ตรงที่ว่าไม่มีส่วนให้ประชาชนเลือกตั้งเลย แล้วได้คุยเจรจากันไหมคะว่าวาระแรกเนี่ยมันจะเป็นการรับทั้ง3ร่างเข้าไปพิจารณาต่อในชั้นกมธ.หรือว่ามันจะเป็นยังไง
ผมเข้าใจว่ามีตัวแทนของพรรคภูมิใจไทยซึ่งอยู่ในเรียกว่าคณะทำงานและตอนนี้อยู่ในครม.ด้วยเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วว่าจะรับ3ร่าง นะครับ ดังนั้นเนี่ยเข้าใจว่าความเข้าใจณเวลานี้ก็คือว่า3ร่างเนี่ย คือถ้าผ่านก็ผ่าน3ร่างแล้วก็ไปคุยต่อในชั้นกรรมาธิการ เพราะว่าแม้ว่าโมเดลจะต่างกันเนี่ยแต่ถ้าพูดในเชิงกฎหมายเนี่ยวาระที่1ของจริงมันคือแค่การรับหลักการ แล้วถ้าไปดูรวมหลักการและเหตุผลของ3ฉบับเนี่ย เขียนแทบจะเหมือนกันก็คือว่าหลักการก็คือพูดง่ายๆคือแก้ไขเพื่อมีหมวด 15/1 แล้วก็มีกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยโดยหลักถ้ารับหลักการฉบับหนึ่งก็ควรจะรับอีก2ฉบับด้วยแล้วก็รายละเอียดเรื่องสสรก็ต้องไปถกกันในชั้นกรรมาธิการ ซึ่งอย่างที่คุณเค้กพูดความจริงความแตกต่างของ3โมเดลเนี่ยสรุปสั้นๆคือ2เรื่อง เรื่องที่1คือ ประชาชนมีส่วนเกี่ยวข้องในการเลือกมากน้อยแค่ไหนก่อนที่รัฐสภาจะคัด นะ ถ้าของพรรคประชาชนเนี่ย ในมุมนึงเรามีสภาที่ปรึกษาที่เลือกตั้งโดยตรงเพราะเราคิดว่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เป็นผู้ร่างอยู่แล้วเป็นแค่ผู้ให้คำปรึกษาแต่นั้นเนี่ยไม่น่าจะขัดกับคำวินิจฉัยศาลแต่ถ้าเอาคนที่ไปยกร่างจริงๆก็คือสิ่งที่เราเรียกว่ากรรมาธิการยกร่างเนี่ยคือประชาชนเลือก70รัฐสภาคัดเหลือ35ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะมี2ส่วนส่วนหนึ่งที่ประชาชนมีส่วนร่วมคือเลือกไป300ถ้าจำไม่ผิดรัฐสภาคัดเหลือ100แต่มีอีกประมาณ50ที่ประชาชนก็ไม่ได้เลือกนะก็คือเป็นตัวแทนของกลุ่มวิชาชีพหรือว่ากลุ่มต่างๆนะครับ ส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนี้ประชาชนไม่ได้มีส่วนในการเลือกเลยก็คือใครสมัครก็ถูกไปสมัครก็โยนมาที่รัฐสภาหมดนะครับดังนั้นอันนี้ความแตกต่างที่1นะครับ ความแตกต่างที่2ซึ่งเชิงเทคนิคนิดนึงแต่ผมว่าจำเป็นต้องอธิบายว่าสำคัญ คือเมื่อมีรายชื่อมาที่รัฐสภาแล้ว ใช้เกณฑ์อะไรในการที่ให้รัฐสภาคัดเลือกนะครับ ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยที่เรากังวลคือแบบนี้คือนอกจากประชาชนจะไม่ช่วยกลั่นกรองตัวรายชื่อมาแล้วเนี่ยคือโยนผู้สมัครทุกคนมาที่รัฐสภาแล้วเนี่ย รัฐสภาคัดเลือกจากผู้สมัครเนี่ยโดยใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง ดังนั้นถ้าคิดตามง่ายๆคือสมมติ หลังการเลือกตั้งข้างหน้า พรรคการเมืองหนึ่งมีสส200คน แล้วดันมีสวที่คิดเหมือนกันอีก160คนรวมเป็น360ก็คือจะมีจำนวนสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งนะครับโดยทฤษฎีเนี่ยเขาก็สามารถใช้เสียงข้างมากตรงนั้นเนี่ย ผูกขาดการเลือกได้หมดเลยนะ แน่นอนโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็ควรจะต้องแบ่งไปตามสัดส่วนของแต่ละกลุ่มแต่ว่าในเชิง ทฤษฎีในเชิงกฎหมายไม่มีอะไรรับประกันตรงนั้นคือสามารถใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งเนี่ย เลือกคนที่ตัวเองต้องการได้หมดเลย ในฝั่งของพรรคประชาชนเราก็เลยเขียนกลไกที่ต่างออกไปคือไม่ได้ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแต่เราใช้วิธีแบบนี้ก็คือว่าสมาชิกรัฐสภามีทั้งหมด700คน กรรมาธิการยกร่างมี35เอา700มาหาร35เท่ากับ20นั่นหมายความว่าสสสวคุณไปรวมตัวกันได้ให้ได้สัก20คนน่ะแล้วคุณเสนอกรรมาธิการได้1คน
อืม
พอเป็นแบบนี้ ถ้าพูดกัน แบบชัดๆก็คือว่าถ้าพรรคการเมืองสมมติมี80สสเขาก็เหมือนกับได้มีโอกาสเสนอชื่อ4คน และไม่ใช่4คนเฉยๆนะครับก็คือ4คนจากรายชื่อที่ประชาชนคัดเลือกมาแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วเนี่ยเสียงข้างน้อยก็จะมีตัวแทนที่สามารถเลือกเข้าไปได้ก็ไม่ได้มีกลุ่มใดผูกขาด ในการเลือกกรรมาธิการยกร่างอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ต่างกันและต้องไปถกกัน
ค่ะ ของพรรคประชาชนตัวสัดส่วนของกรรมาธิการตัวสัดส่วนของสสรเนี่ยก็จะสะท้อนกับสัดส่วนของสสที่ได้รับเลือกตั้งเข้าไป
สสและก็ อันนี้เป็นข้อจำกัดรัฐธรรมนูญคือต้องคำนึงถึงสัดส่วนสวด้วย
อืม
คือถ้าถามผมในเชิงหลักการหลักวิชาการหลักประชาธิปไตยเนี่ย ความจริงผมก็ พอพูดในฐานะสสมันก็อาจจะ มองดูว่าเอ๊ะแบบเป็นเพราะผมเป็นสสเลยพูดแบบนี้หรือเปล่าแต่อันนี้ผมยืนยันหลักการนะความจริงก็พูดมาตั้งแต่ก่อนเป็นสส ว่าสวเนี่ย ก็ถ้าพูดตามตรงคือมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยน้อยกว่าสสเพราะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ย น้ำหนักที่ให้ในกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญหรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย โดยหลักสากลแล้วเนี่ยไม่ควรจะมีเท่ากับสส แต่ณเวลานี้เนี่ย รัฐธรรมนูญ60ได้กำหนดให้มีเท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลาคำนึงถึงสัดส่วนเนี่ยมันแม้ว่าในเชิงหลักการอ่ะถ้าเราสามารถออกแบบกลไกกันได้ใหม่เนี่ยเราอาจจะไม่ออกแบบให้สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมีบทบาทแบบนี้แต่ว่านี้มันเป็นล็อกที่วางไว้โดยรัฐธรรมนูญ60
ทีนี้ด้วยบรรยากาศการเมืองแบบนี้สัดส่วนสสและสวในสภาณขณะนี้สสรสุดท้ายแล้วหน้าตาอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่พรรคประชาชนคาดหวังทั้ง 100% สสรแบบไหนที่คิดว่าเป็นแบบที่แย่น้อยที่สุดที่พอจะรับได้
คือ ต้องเอาหลักการเป็นตัวตั้งก่อนว่าความจริงดีที่สุดที่เราเคยยืนยันมาตลอดคือสสรเลือกตั้ง 100% และความจริง ปัญหาทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่า ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมารอบนี้เนี่ย3พรรคหลักยืนยันนะครับสสรเลือกตั้ง 100% พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยยื่นร่างของตัวเองที่ยืนยันหลักสสรเลือกตั้ง 100% พรรคภูมิใจไทยไม่เคยยื่นก็จริงแต่เซ็น MOA ที่เขียนคำว่าสสรเลือกตั้ง 100% นะครับ ดังนั้นเนี่ย อันนี้คือหลักที่มันควร จะเป็น ทีนี้ ถ้าถามว่าโมเดลสสรแบบไหนดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เนี่ย ผมคิดว่าก็ต้องไปใกล้เคียงกับตรงนั้นที่สุดตราบใดที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเราก็ต้องยืนยันว่าร่างที่เราเสนอเนี่ย น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแต่ว่าท้ายสุดพรรคอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่ยังไงเนี่ยเป็นข้อถกเถียงที่ต้องไปถกกันในชั้นกรรมาธิการ แต่ท้ายสุดผมว่ามันคือ2หลักเนาะ1คือ ทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุด2คือลดความเสี่ยงที่จะถูก กินรวบโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ได้มากที่สุด
แต่ถ้าสุดท้ายไม่ได้เป็นแบบที่พรรคประชาชนเสนออะค่ะพอไปสู่การทำประชามติมันจะมีคำถาม2ข้อ ข้อแรกก็คือประชาชนเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่อันนี้อาจจะตอบไม่ยากคนที่เห็นด้วยก็ตอบเห็นด้วยไปเลยแต่ทีนี้ข้อ2เนี่ย ก็จะถามว่าประชาชนเห็นด้วยกับไอตัววิธีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ผ่านสภาวาระ3มาหรือไม่ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบที่พรรคประชาชนเสนออย่างเงี้ยค่ะคิดไว้ไหมคะว่าตอนนั้นจะรณรงค์กับประชาชนยังไง
คือก่อนจะไปถึงประชามติเนี่ยคำถามคือว่าถ้าโมเดลสสรมันแย่มากในมุมของพรรคประชาชนเนี่ย แล้วมันจะผ่านวาระ3ไหม เพราะว่า สมมุติว่า วาระ1รับ3ร่างไปยำกันในชั้นกรรมาธิการ แล้วก็ส่งกลับมาผ่านวาระ2พอเป็นร่างสุดท้ายเนี่ยเข้าวาระ3เนี่ย มันคือต้องลงมติว่าจะเอาโมเดลสสรแบบนี้หรือไม่ ถ้าไม่ผ่านมันไม่ไปถึงประชามติ ถ้ามันผ่านได้เนี่ยแล้วมัน60ไปออกแบบว่าคุณต้องได้อย่างแรกคือเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา2คือ1ใน3ของสว3คือ 20% ของสสที่ถูกนิยามว่าเป็นฝ่ายค้าน ก็ต้องไปดูว่าณวันนั้นเนี่ยพรรคที่ถูกนิยามว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมีพรรคไหนบ้างเพราะณเวลานี้ไม่รวมพรรคเพื่อไทยนะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยมีรองประธานสภาอยู่ มันก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าสมมติโมเดลมันเป็นโมเดลที่พรรคประชาชนไม่เห็นชอบ ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ถึงโควต้า 20% ของฝ่ายค้านก็ได้ แต่นั้นเนี่ยผมคิดว่าคำถามเนี้ยก่อนจะไปถึงประชามติว่าเราจะรณรงค์คือคำถามคือว่าจะรณรงค์ประชามติยังไงถ้าโมเดลสสรเป็นแบบที่แย่มากในมุมของพรรคประชาชนเนี่ย ก็เลยจะบอกว่ามันอาจจะไม่ไปถึงวันนั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ผ่าน แต่นั้นเนี่ยมันก็มีช็อตตัวนี้อยู่ก่อน
แต่อย่างเงี้ยความตั้งใจแรกของพรรคประชาชนที่จับมือกับพรรคภูมิใจไทยเพื่อจะเนี่ย kick off กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะมันก็จะ ไม่เป็นไปตามความตั้งใจหรือเปล่า
มันก็จะกลายเป็นเหลือแค่คำถามแรก ถูกไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า สมรภูมิที่สำคัญคือสมรภูมิในกรรมาธิการ คือแน่นอนถ้าถามว่า best case คืออะไรของเรา คือ best case ที่สุดคือสสรเลือกตั้งแต่อันนี้ถูกจำกัดโดยศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ถ้าเราลองลงมาเนี่ยคือให้มีโมเดลสสรที่ประชาชนมีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เป้าหมายตรงนี้ยังไม่ได้ ยังเป็นไปได้อยู่นะครับยังไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกปิดประตูทันทีมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในการไปสู้ในชั้นกรรมาธิการ ซึ่งในชั้นกรรมาธิการเนี่ย มันก็มีทั้งตัวแทนทุกพรรคและก็ตัวแทนสวตามสัดส่วนในรัฐสภา ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีพรรคการเมืองอื่น ที่เห็นตรงกับเราในบางเรื่อง ช่วยกันผลักดัน สิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้สสรมันยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นเนี่ย มันก็ยังสู้ได้อยู่ครับ
ถ้าดูคร่าวๆจากตัว โมเดลเนี่ย ก็จะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันมีช่องทางของการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนอยู่แม้ว่าจะรายละเอียดไม่เหมือนกัน ยังคุยกับพรรคเพื่อไทยได้ไหมคะในเรื่องรายละเอียดตรงนี้
คุยอยู่ตลอดนะครับความจริง ตั้งแต่มีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ทุกครั้งที่ผมอยู่ในห้องประชุมสภาเนี่ยผมก็จะเหลือบไปมองฝั่งเพราะพรรคประชาชนอยู่ขวาสุดนะ ฝั่งซ้ายตลอดแล้วผมก็คุยกับ นอกรอบให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าท้ายสุดเนี่ยมันต้องไปตกลงกันในชั้นกรรมาธิการดังนั้นอะไรที่เราทำความเข้าใจกับเขาได้ก่อนว่าหลักคิดเขาเป็นยังไงเขาถึงร่างแบบนี้มาอะไรที่เราอยากจะสื่อสารกับเขาว่าเรากังวลแบบไหนเนี่ย สื่อสารพยายามจะสื่อสารให้ได้มากที่สุด อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยอันนี้ผมว่าผมพูดได้ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ผมก็เนี่ยถ้าเห็นอาจารย์ชูศักดิ์คุณหมอชลน่านนั่งอยู่เนี่ยแบบสมมติว่าโหวตรายมาตรา ว่างอยู่ไม่ได้วุ่นกับการอภิปรายอะไรเนี่ยผมก็จะพยายามเดินไปคุยแล้วก็เดินไปถ้ามีความคืบหน้าอะไรฝั่งผมคิดอะไรได้ก็ไปคุยให้ได้เยอะที่สุด ของฝั่งภูมิใจไทยก็เหมือนกันใครที่อยู่ในคณะทำงานของเขา ที่อยู่ในสภาผมก็พยายามเดินไปคุยดังนั้นเนี่ย พร้อมคุยกับทุกพรรคครับผมคิดว่าเราเอาวาระเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาการทำงานกับพรรคไหนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีจุดยืนของเราที่เราก็ต้องปักให้แน่นเหมือนกัน
ก็รอดูในชั้นกรรมาธิการซึ่งน่าจะสักช่วงตุลาถึงธันวาไหมคะประมาณนี้
ก็โดยหลักคือตุลาถึงธันวาใช่ครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยผมอภิปรายโรดแมปชัดเจนว่าทำยังไงให้มันทัน4เดือนซึ่งอันเนี้ยคุณอนุทินตอบชัดก็คือว่าเขาทราบอยู่แล้วว่าวาระหนึ่งคือ 14-15 ตุลาแล้วเขาพูดในสภาแล้วว่าจะต้องสนับสนุนให้ กลับมาที่วาระ 2-3 เนี่ยภายในสิ้นเดือนธันวา ซึ่งถ้าผ่านวาระ3สิ้นเดือนธันวาก็จะทำให้รัฐบาลมีทั้งเดือนมกราในการเตรียม เตรียมการทำประชามติพร้อมการเลือกตั้งร่วมกับทางกกต. ครับ
อืม